มาดูกันดีกว่านะครับเก้าเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิตของลูฟี่นะครับในช่วงพันกว่าตอนมานี้เลยนะครับหลังจากที่มีการเฉลิมฉลองกันเนาะอนิเมะครบพันตอนมังงะปาไปพันกว่าตอนแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นเรามาทำเรื่องราวตรงนี้กันดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง วันพีชทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับเรื่องราวนะครับก็คือช่วงเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิตของลูฟี่ในช่วงพันกว่าตอนนี้นะครับหลังจากที่มีการเฉลิมฉลองกันซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญจริงๆเลยนะซึ่งบางเหตุการณ์นั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นบางเหตุการณ์นั้นเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตนะครับของลูฟี่ทั้งหมดเลยซึ่งเพื่อนๆก็ลองเดาๆไว้ก่อนนะก่อนจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามได้ช่องทางนั้นหากกดแล้วก็ไปรับชมกันดีกว่านะครับสำหรับความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยเริ่มต้นที่เหตุการณ์แรกการที่ลูฟี่นั้นได้รับการช่วยเหลือจากผมแดงแชงคูดและก็ได้รับหมวกฟางสืบทอดต่อมาซึ่งก็นับได้ว่านะครับน่าจะเป็นช่วงเหตุการณ์นะครับที่สำคัญสุดๆเลยในชีวิตของลูฟี่ในยุคเริ่มต้นของเขานะครับเพราะเขานั้นได้รับการช่วยเหลือชีวิตนะครับจากผมแดงแชงคูดไม่อย่างนั้นนะครับได้เป็นอาหารปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกไหนการที่เขานั้นได้รับหมวกฟางนะครับและก็เหมือนว่าเป็นการส่งต่อความฝันนะครับของเขานะครับสืบทอดต่อมานะครับคือหลังจากนั้นลูฟี่ก็อยากจะเป็นโจรสลัดและไม่ได้อยากจะเป็นโจรสลัดธรรมดาไก่กาอาราเล่ด้วยนะอยากจะเป็นถึงราชาโจรสลัดเพราะจุดเริ่มต้นจากจุดนั้นเลยนะครับซึ่งผมนับได้ว่าน่าจะเป็นช่วงชีวิตที่สำคัญที่สุดของลูฟี่เพราะในเมื่อเขานะครับมีการปักธงอย่างชัดเจนว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เหตุการณ์ตรงนั้นแหละมันเป็นเหตุการณ์นะครับที่ทำให้ลูฟี่นั้นนึกเสมอหรือว่าย้อนกลับมาทุกครั้งนะครับได้คิดเวลาที่ลำบากสุดๆในชีวิตของตนเองนะครับเจอศัตรูที่แข็งแกร่งหรืออะไรก็แล้วแต่การที่เขานั้นนะครับนึกถึงเหตุการณ์ตรงนั้นมันก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญเนาะที่ทำให้ลูฟี่นั้นไม่ย่อท้อและอยากจะก้าวไปเป็นราชาโจรสลัดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้มาต่อที่เหตุการณ์ที่สองการที่เขานั้นมีค่าหัวเป็นครั้งแรกน่าจะเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์เปิดซิงความยิ่งใหญ่ของลูฟี่เลยก็ว่าได้นะครับกับการที่เขานั้นเป็นโจรสลัดนะครับโดยยุคแรกๆของลูฟี่เลยคือการที่เขานั้นนะครับยังอยู่ในทะเลแถบอีสต์บลูซึ่งการที่โจรสลัดคนนึงเนี่ยจะยิ่งใหญ่ให้ได้ก็ต้องเข้าไปในแกรนด์ไลน์ใช่ไหมเพราะว่ามีเสือสิงห์กระทิงแรดนะครับเต็มไปหมดเลยและลูฟี่นั้นก่อนจะเข้าแกรนด์ไลน์ได้นะครับมันก็ต้องผ่านศัตรูมากมายเลยใช่ไหมซึ่งศัตรูของเขานั้นก็แต่ละคนไม่ธรรมดาเลยนะไม่ว่าจะเป็นอัลบิด้าก็อตบากี้ดอนคีกนะครับหรือแม้กระทั่งอารองนะครับซึ่งแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นแต่ลูฟี่นั้นก็สามารถปราบนะครับจัดการได้หมดเลยจนในท้ายที่สุดแล้วกลายเป็นชายนะครับที่ค่าหัวสูงสุดในอีสต์บลูในตอนนั้นเลยนะครับอยู่ที่สามสิบล้านเบลีซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ละกันในฐานะโจรสลัดของลูฟี่นะครับก่อนที่เขานั้นจะสร้างชื่อเสียงของตัวเองยิ่งใหญ่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ มาต่อที่เหตุการณ์ต่อไปนะครับการเข้าแกรนด์ไลน์ครั้งแรกของลูฟี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะเพราะการที่โจรสลัดนั้นจะยิ่งใหญ่ได้นะครับอยู่ทะเลแถบ East Blue North Blue West Blue นะครับหรือ South Blue เนี่ยมันก็เป็นแบบว่าเป็นได้แค่หัวหมาเท่านั้นนะครับแต่เมื่อคุณเข้ามาในแกรนด์ไลน์และยิ่งใหญ่ได้นะครับคุณนั้นก็เหมือนเป็นหัวราชสีห์ไปแล้วก็คือจะดูยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับจึงทำให้จุดมุ่งหมายของคนที่จะยิ่งใหญ่ในเรื่องวันพีซจะต้องเข้ามาในแกรนด์ไลน์ให้ได้นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญเลยเนาะก็เหมือนเป็นการจบองค์แรกไปนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับพอหลังจากเนี่ยการต่อสู้นะครับมันไม่ธรรมดาทั้งสิ้นแล้วผมนับได้ว่าเป็นก้าวสำคัญและการจะเห็นว่าจะมีฉากนะครับการแบบว่าร่วมมือร่วมใจการยกตีนขึ้นมานะครับเพื่อวางบนถังเบียร์เหมือนเป็นการแบบว่าบ่งบอกแหละครับว่าพวกเขานั้นจะเริ่มนะครับเข้าสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ของการเป็นโจรสลัดที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นมาต่อที่เหตุการณ์ที่สี่นะครับการโค่นล้มเจ็ดเทพโจรสลัดคนแรกได้นะมาต่อที่เหตุการณ์ที่สี่การโค่นล้มเจ็ดเทพโจรสลัดคนแรกได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งก้าวสำคัญนะครับในฐานะโจรสลัดคนหนึ่งของลูฟี่เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยขั้วอำนาจนะครับสามขั้วอำนาจใหญ่ๆในโลกวันพีซก็จะมีเจ็ดเทพโจรสลัดทหารเรือแล้วก็สี่จักรพรรดิซึ่งเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบห่างกับลูฟี่สุดๆเลยนะในตอนนั้นคือเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆแต่ลูฟี่นั้นนะครับนอกจากจะสามารถกอบกู้อาณาจักรอาราบัสตาได้แล้วนะครับพี่แกยังสามารถจัดการนะครับคอกโคไดหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดได้ด้วยนะครับซึ่งมันเป็นก้าวที่สำคัญของลูฟี่สุดๆเลยมันทำให้เขานั้นนะครับสามารถก้าวผ่านนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดคนแรกได้หลังจากนั้นนะครับก็ตบเรียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนสองคนสามคนสี่นะครับคือไล่เลียงมาเรื่อยๆเลยแต่ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าก็คงจะไม่มีครั้งไหนที่มันสำคัญนะครับในมุมมองของทั้งคนดูแล้วก็ลูฟี่นะครับเมื่อเทียบกับตอนที่จัดการเจ้าคอกโคไดเพราะเหมือนกับว่าเป็นการเปิดซิงครั้งแรกนั่นแหละในการจัดการเจ็ดเทพโจรสลัดมาต่อที่เหตุการณ์ที่ห้าการประกาศสงครามกับรัฐบาลโลกที่ เอ เอส Lobby โดยจะเป็นเหตุการณ์นะครับหลังจากที่นิโคโรบินนั้นเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางนะครับแล้วก็เป็นตัวอันตรายสุดๆเลยสำหรับรัฐบาลโลกรัฐบาลนะครับก็เลยสั่งให้ ซี พี ไนน์ นั้นไปจับตัวนะครับทางด้านโรบินซึ่งทางด้านลูฟี่ก็ไม่ได้กลัวนะและตั้งเป้านะครับจะช่วยเหลือโรบินให้ได้นะครับจนเกิดการต่อสู้มากมายเลยนะครับและทำลายธงนะครับแห่งความยุติธรรมของรัฐบาลโลกทิ้งไปด้วยนะครับเป็นการประกาศสงครามครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับของกลุ่มหมวกฟางซึ่งไอเนี้ยผมว่าเป็นส่วนสำคัญอีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะนอกจากจะเป็นการประกาศให้โลกได้รับรู้แหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นไม่ธรรมดายังเป็นการช่วยเหลือนะครับเพื่อนในกลุ่มนะครับอย่างโรบินด้วยนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สื่อให้คนในกลุ่มรู้แหละครับว่าถึงยังไงก็แล้วแต่ในอนาคตนะครับหากเกิดเหตุการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่พวกเขานั้นต้องลำบากกัปตันของเขานั้นจะไม่ทอดทิ้งเด็ดขาดเลยนะครับก็คือทางด้านของลูฟี่นั้นจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อให้คนในกลุ่มนั้นนะครับรอดชีวิตและยังอยู่ในกลุ่มหมวกฟางต่อให้ได้มาต่อที่เหตุการณ์ที่หกนะครับการตายของเอสในมหาสงครามมารีนฟอร์ดนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นสงครามครั้งหนึ่งนะครับที่ลูฟี่นั้นเหมือนมดที่สุดแล้วนะครับคือดูไม่ได้ยิ่งใหญ่สุดๆแล้วนะครับแต่เข้าไป เพื่อต้องการช่วยเหลือนะครับพี่ชายของตนเองนะครับจริงๆมันต้องไล่เรียงมาตั้งแต่คุกอิมเพลดาวนะครับไล่จนถึงมหาสงครามมารีนฟอร์ดนะครับซึ่งลูฟี่ในตอนนั้นน่ะก็รู้นะครับและตระหนักได้ดีเลยแหละครับว่าการที่เขานั้นไม่แข็งแกร่งนะครับเลยไม่สามารถช่วยเหลือพี่ชายร่วมสาบานของเขาได้และเอสนะครับก็ต้องตายไปในมหาสงครามมารีนฟอร์ดนะครับน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ลูฟี่นั้นนะครับเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากที่สุดและเพราะหลังจากนั้นนะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยนะครับเขาได้เห็นพี่ชายของเขาตายต่อหน้าต่อตาและเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับทำให้ลูฟี่นั้นก็มีชื่อเสียงแล้วและก็คือมีสายสัมพันธ์มากมายเลยนะครับกับกลุ่มโจรสลัดอื่นนะครับในท้ายที่สุดในภายหลังจากนั้นลูฟี่ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะครับจากคนนั้นๆด้วยนะครับในสงครามครั้งต่อๆไปมาต่อที่เหตุการณ์ที่ เจ็ด การหยุดพัก สอง ปีนะครับเพื่อฝึกฝนร่างกายแบบสุดๆโดยแน่นอนจะเป็น after effect ต่อมานะครับจากการตายของ เอส นะครับหลังจากนั้นลูฟี่ก็คือตั้งมั่นแล้วแหละว่าตนเองนั้นจะฝึกฝนนะครับซึ่งไอ้นี้เป็นส่วนสำคัญในชีวิตเขามากๆเพราะการฝึกฝนครั้งนี้นะครับทำให้เขานั้นแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณเพราะได้รับการฝึกฝนนะครับจากซิลเวอร์เรรี่นะครับโดยเขานั้นก็ฝึกฝนต่างๆมากมายเลยซึ่งหลักๆแล้วนะครับก็จะมีฮาคิทั้งสามรูปแบบเนาะฮาคิสังเกตฮาคิเกราะและก็ฮาคิราชันซึ่งทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานล้วนๆเลยนะครับที่ลูฟี่ได้รับมาและก็มาต่อยอดต่อในอนาคตอีกไหนนะครับการหยุดพักไปสองปีของเขาก็ทำให้ทั้งกลุ่มเขานั้นแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและดีที่สุดเลยนะครับในชีวิตของลูฟี่เลยก็ว่าได้นะครับพอหลังจากนั้นพวกเขาก็เหมือนลมติดปีกและก็คือไปไกลสุดๆเลยนะครับจากเหตุการณ์การฝึกฝนสองปีที่ผ่านมามาต่อที่เหตุการณ์ที่แปดนะครับการก้าวขึ้นให้เป็นจักรพรรดิคนที่ห้าในเรื่องวันพีซนะครับโดยเป็นเหตุการณ์ที่ลูฟี่นั้นจะต้องไปชิงตัวซันจิกลับมานะครับหลังจากที่ซันจินั้นขอลาออกจากกลุ่มนะครับเพื่อจะไปแต่งงานกับลูกสาวของบิ๊กมัมซึ่งแน่นอนเหตุการณ์มันก็เกิดมากมายเลยเนาะในเกาะโฮเค้กนะครับซึ่งลูฟี่ก็สามารถช่วยเหลือซันจิได้ประสบผลสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับลูฟี่นั้นสามารถสร้างชื่อเสียงของตัวเองได้นะครับในเกาะเกาะนั้นจนทำให้มอร์แกนนะครับเขียนข่าวว่าลูฟี่นั้นวางแผนนู้นวางแผนนี้จริงๆไม่ได้วางแผนนะแต่ท้ายที่สุดแล้วลูฟี่นะครับก็ได้ค่าหัวมา หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเบลีและเขานั้นนะครับก็ได้มาเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าในเรื่องวันพีซนะครับทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นอัพระดับนะครับจาก สิบเอ็ดซุปเปอร์โนวาธรรมดาที่ล้มนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดได้กลายมาเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือได้ว่าด้านชื่อเสียงของเขานั้นพัฒนามาได้ไกลและเป็นการก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอย่างเต็มรูปแบบมาต่อเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเหตุการณ์ที่เก้าการเปิดศึกกับสี่จักรพรรดิอย่างไคโดอย่างเต็มรูปแบบอันนี้เนี่ยจริงๆก็เปิดศึกกับบิ๊กมัมด้วยเนาะแต่แน่นอนนะครับหลังจากที่เขานั้นได้เป็นจักรพรรดิคนที่ห้าถามว่าฝีมือถึงไหมในตอนที่ได้มาใหม่ๆเนี่ยยังไม่ถึงนะครับและปัจจุบันนี้เขาพยายามจะต่อสู้กับไคโดหรือแม้กระทั่งบิ๊กมัมเพื่อจะไปอยู่ในระดับนะครับที่ดีกว่าให้ได้ด้วยนะไม่ได้แบบว่าหวังแค่เป็นระดับจักรพรรดิเท่านั้นซึ่งตอนนี้ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของลูฟี่เลยนะครับเพราะหากเขานั้นสามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปได้คือไม่ตายนะครับและเป็นฝ่ายที่ราชชนะเขานั้นนะครับก็จะเข้าใกล้นะครับการที่ได้ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับเพื่อไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซให้มันใกล้ที่สุดเท่าจะใกล้ได้แล้วซึ่งส่วนนี้ถือว่าสำคัญที่สุดในชีวิตเขาเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังดำเนินอยู่ตรงนี้ก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมเอา ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิตของลูฟี่นะครับในช่วงพันกว่าตอนนี้นะครับก็เป็นการทำมานะเนื่องจากว่าอนิเมะนั้นก็คือครบ หนึ่งพัน ตอนใช่ไหมก็เลยคิดว่าเออมันควรจะทำคลิปแบบนี้มาส่วนมังงะนั้นก็ปาไปพันกว่าตอนแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นช่วงเวลาดีๆของลูฟี่นะครับหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและกันบางอย่างมันก็ไม่ดีเนาะพี่ชายตายอย่างนี้แต่นับได้ว่าเป็นช่วงสำคัญที่ทำให้เขานั้นเติบโตได้ขนาดนี้และเพื่อนๆอยากจะดูนะครับช่วงเหตุการณ์สำคัญของตัวละครตัวไหนในเรื่องวันพีซกลุ่มหมวกฟางก็ได้ง่ายๆเลยนะครับผมจะทำให้แบบเต็มๆเลยนะครับในช่วงเวลานี้ไหนๆก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองแล้วก็ขอทุกคนนั้นถ้าอยากจะรับชมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไลค์นะครับหรือว่ากด subscribe กดกระดิ่งก็ได้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเพื่อรับชมคลิปเหล่านี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ